ผู้เขียนลูกดาวัน
ลูกละ หลวงปู่มาปี 03
03
โอ้ ตอนนั้น
แล้วก็อาจารย์หนูหยาดว่าจะไปเที่ยวนำ มันผมเข้าไป มันไปอยู่ มันมีเขาเรียกทหาร 25 นะ
โอ้
แล้วเมื่อเขาเรียกทหารแล้ว ถ้าผมบ่ถือแล้วก็สิไปเที่ยวนำ ผมมันบ่ไหว บ่ไป แล้วเมื่อเขาเรียกแล้ว ผมบ่เห็นออกมาหาผม
โอ้
ก็เลยไปนี่ครับ ออกไปคุยไปทั้งบ้านสว่างฟากล่าง ก็มันก็เลยขึ้นเนี่ยข้ามภูหลวงไปใส่อำเภอเชียงคาน
โอ้
แต่ว่ามันเดือน 7 ก็ข้ามไปข้ามภู ฝนน้ำมัน โอ้ย ข้ามไป เห็ดปวก มันหลายเรื่อง พอดีเนี่ยพวกเคนกับโยม แล้วมานี่พวกโยมมาม่วนอยู่พวกเคนสิกลับไปวันนี้ เนี่ยใกล้ๆ บ้านหลวงปู่เจ้าคุณบรรณสาร บ้านโพน มาหาผมเนี่ยพวกเคน แล้วก็ผมก็ พวกผมก็มีสอง ผมกับอาจารย์ก็มีกับเณรหนึ่ง เณรลี่ เณรลี่คนบ้านหนองบัวบานหนองบัวนี่ ไปเป็นไข้อยู่บ้านวังบง บ้านนั้น บ้านนาคำน้อย บ้านนาคำน้อยก็ต้องมีแบบ ไปช่วงนั้น ที่ว่าบ้านวังบงที่ยังอยู่ที่นี่ จะมาไปพักอยู่หั่นน่ะ ไปเห็นเขากำแขนเหมือนทางนี้
โอ้
กำแขนทางนี้ผมแต่ไปทางข้างเลย ทางสิบิณฑบาต ผมบอกว่ามันจะมา มันหน้าข้างน้อยเนี่ย
โอ้
แต่เป็นป่านั่น แต่มันอย่างนั้นเป็นช่วง ไปพาตอนนี้เรื่องกินเลือดทะนี ว่ามันดีจังเลย โอ้ย แต่มันตอนนี้ยังฮ้องอยู่ สว่างของร่าง เดี๋ยวนั้น
กิน
เดี๋ยวเพิ่นละยุ่งยังมีเด้
ครับผม แม่น
ยังมีชะนี ยังมีอันนั้น ยังมีลิง มีชะนี ยังคันฝนสิตก คันมันสิแล้ง มันจะปวด ปวด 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 ปวด
มันห้อง
แล้วก็ เนี่ย มันอยากเลย ถ้าฝนที่เศร้าก็ห้องนี้
โอ้
มันนี่ มันขึ้นมามัน อัน คนที่จะไม่รออัน น้ำว่าถึงอันทำพามันนั่งอยู่ประเทศไว้ มันสว่าง แต่ช่วงนั้นมันเพิ่งไปอยู่ใส่ผมรู้เพิ่นไปเที่ยวที่ไหนบอกผมไป หนีกัด ยิงเพลงอย่างเงี้ย กัดฟังเสียงดังโป๊ะ โอ้ย มือเศร้าไปซองเมืองโอ้ย มันธรรมชาติเลย กัดเสียน มันกลนอยู่ที่มันกลนอยู่เลย จับฟาดเอาเสียนสะที่มันนอกปากฟาดหูมันก็ปาก
โอ้
มันบ่ปากมัน
บ่บักเลย
ว่าโถ่
มันแข็ง
จบ กัดเขาเป็นหัวเขาเอามือ ดึงเขาไปเอาห้ามเผือกมากินได้นะบ่เฮ็ดกว้างเนี่ย
โอ้ มือเป็นแบบนี้
เราไปพักอยู่ บ้านสว่าง ปีนั้นผมไปเอาพ่อมาบวชปี 03 แล้ว อาจารย์ต้องหูคนว่า อาจารย์ที่ไม่ให้ซ้ำนี่มันผู้ท่านผู้เขาเดียว แล้ว ต้องพาคน หนีไป จนทันบ่มีเงินค่ารถหนีด้วย จะว่าออกจาก สว่างมาจะว่าที่แรกว่าจะไปผมนี้ แค่สิ่งหนึ่ง พวกโยมเขา ว่าให้เขาขึ้นมารับ คนโอ้ ว่าให้เขาฝากปัจจัยมาเขาหูคนว่า เขาปัจจัยมาสิให้ค่ารถ เขาฝากมาเขามาเอง พวกผมออกจากวัด อยู่ซ้ำของคน ยังไม่เศร้า พวกมึงเพชรบูรณ์ก็ มาหอยยังไม่แรกมาถามเพียง เพิ่นไปทางไหนจักเลยเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าไปทางนั้นทางนี้ เลยว่าได้บ่ฮู้เรื่องกันเลย เพราะที่ไปจำพรรษาบรรการใหญ่นะ
โอ้ เจอหลวงปู่หลาใหญ่บ่หนู
ฮะ
หลวงปู่หลาใหญ่เห็นเด็ด
หลวงปู่ลา
มาได้เห็น
เช่นลูกลาเนี่ยลูกชายคนนี้หนีลูกชายใหญ่ชื่อว่าหนู
ครับ
ลูกชายผู้ที่สองนี่ชื่อว่าบัวกัน บัวกัน แล้วก็ ผู้ ผู้ลุงผู้พี่ชายเมียก็ชื่อบัวลี่ก็บวชเป็นยาพ่อบัวลี่มาบวชที่นี่บ่
อัน
บวชยาพ่อบัวลี่
บวช ไปอยู่หนองแซงเนี่ยผมเป็นพ่อจันยันอยู่หนองแซง
ฮะ ไปบวชที่หุ่น
แม่นเลยผม อยู่บัวลี่แม่นเลย
บัวลี่บัวลี่นี่ เป็นหมู่เดียวกันกับอาจารย์คำสุข อาจารย์คำสุขบวชช่วงนั้น ผู้บัวลี่ยังบ่บวช มาบวชที่หลัง
เออ
โอ้นี่บ้านกันเลี้ยนนั่นเนาะ
ก็แต่เลี่ยน
มันก็หลงเหลือป่าเนี่ย
เป็นแต่เลี่ยน
มัน มันบ่มันป่าเก่า
เนาะ
ป่าเก่าโดยสมัครว่าพวกเขานี่เป็นแต่ไม่ไร
แม่น
นี่แต่ไม่ไรหลาย ไม่ไรก็ไม่ง่ายผู้เดียวไม่ พวกป่าอยู่
ไม่กุ้งไม่ซากมันตายเลย
แล้วบางเนี่ย ทั้งทางทิศตะวันตกพูดนี่แต่ว่ากุงนี่แหละ
ครับผม
ว่ากุงนี่ว่ากุงไม่ได้ต้นยังไงอยู่นาคำ มันตรงแรกก็ซ่อม
โอ้
นี่แต่ต้นยังไง
มันก็หนีกันผมมันตายผม
นะ
มันตายบางไม่กี่ปีนี่เฮ็ดศาลาแล้วค่อยตาย
พวกไม่
แม่นเลยผม มันเบิดอายุมัน
แม่แหลมอยู่มันเบิดอยู่
เฮ็ดศาลาแล้วค่อยตาย
อยู่หันมันต้นใหญ่ ผมว่าไม่ใช่ได้หาอุ้ม
โอ้
ลูกใหญ่เขามันแต่ก่อนมันเป็นเรือดินของคนที่ความเย็น อัน มันเรือเคียงคือสมุนเขาลงเบิดละยังเหลือไม้ต้นเดียวอยู่หันต้นใหญ่อยู่หัน บาดนี้มันลงเองมันบาน มันเงามันเปื่อย ลง ผมก็เลยไปตัดเงามันออก ไปเชื่อปูนเอาไปตั้งไว้ แล้วก็เอาหมวกใส่ให้มันทั้งที่บ่ให้มันเปียก เอาตั้งไว้ที่นั่นคือเอาตั้งมันใหญ่ว่าให้ลูกให้หลานเบิ่งแน่มันบ่เห็นต้นใหญ่เขาเลย
โอ้
เอารู้แต่ว่าเสียบท่อทางน้ำ ทางน้ำ
ต้นไม้อยู่แต่ก่อน
เอ๊ะ
คือต้นใหญ่
ท่อว่าเฮ้ยต้นบ่ท่อเนาะ
โอ้แต่ก่อนคือต้นใหญ่
ทางน้ำเลยเขาหาอุ้มมัน นี่นะ
ตอนนี้มันรอบ ผ่านกลาง3 เมตรเลย
นี่นะทั้งหน่อยนะ
น่าสิได้ น่าสิได้อยู่หาอุ้ม ผ่าศูนย์กลาง3 เมตร
ตัดไว้ตั้งใช้ปูนไว้ผมมุ่งเอาเฮ็ดบวกเอาสังกะสีนั่นเฮ็ดไฟ ต้องเอาหมออยู่มุ่งนั่น กันบ่ให้น้ำซึมเข้าไปข้างใน แต่ว่ามันโกน แต่ว่าผมว่าผู้บริหารประเทศ บ่คิดถึงลูกถึงหลานเจ้าของ แล้วก็บ่คิดเบิ่งลูกหลานประเทศอินเดีย ลูกหลานประเทศอินเดียพวกคนจนเนี่ยนะ มันบ่มีที่อยู่ ขนาดหญ้า เขาก็เอาถิ่มแล้วก็มุ่งบ้านอยู่ มันหลายแต่ว่าเท่านี้ก็พันเท่าใดดอกบ่เป็นหมื่น
พันกว่าล้าน <laughs> พัน
นั่นน่ะ
แต่ก่อน1,200 ล้าน
พันกว่าล้าน
เออ1,200
รัฐบาลมันก็ดูทั่วถึง
เออ
ว่าคนจริง เขาสิว่าดูให้มันทั่วถึงมันก็ทั่วอยู่เพราะว่าแต่ว่าหมู่บ้าน มันก็มีผู้ใหญ่บ้านมีกำนันแม่นบ่มันทำได้เลี้ยงกัน แล้วก็บ่คิดบริหารประเทศ มันเบิดไม้แล้ว เป็นหยังบ่ปลูก ตั้งให้เขาปลูกกันได้เลยล่ะ
โอ้แม่น
บ้านนี้ก็แม่น้ำเนรัญชราบางบนมัน2 กิโลแม่นบ่ความกว้างมัน
โอ้แม่น
แล้วก็เต็มมองรอบนี่
น้ำไหล
แม่น้ำเป็นจังซี่แม่นหยังล่ะขี้ดิน
โอ้
สมัยพระพุทธเจ้าตรัสรู้บน นี่ล่ะ นี่ล่ะนี่ล่ะตามประวัติว่าความเลิกของมันซ้ำไม่สังไฟลำหนึ่งอยู่แล้ว
โอ้
พระพุทธเจ้าเสียงขาด
โอ้
เพราะว่ามันเป็นป่า บ้านนี้ป่าเหมือนแต่มันก็ ดินพังมาไหลมาไหลมันก็อันพ่อว่านี่ เฮ้ย บ่พอว่าก็ปลูกครับ ก็ถึง100 ปีมันใช้ได้แล้วนี่ซ้ำ
แม่น
อยู่วัดผมมันเกิดมามันไม่ใช่คนนี้แล้วนี่
แม่นอยู่
ใช้ได้แล้วนี่
มันใช่
คันปลูก ไม่บากกันใหญ่เร็วไม่แค้นกันใหญ่เร็วไม่พวก
โอ้
แล้วก็บ่มีผู้คิด บ่มีผู้ปลูกถ้าใช้ให้เขาปลูกเขาปลูกแต่ว่าปลูกบ้านเมืองเขาก็ปลูกอยู่แต่บ่รักษาผู้นี้เป็นผู้ปลูกตกแรกมาพักกันปลูกตายหมด มีน้ำซ้ำมันไม่ใหญ่ๆเอาไว้ข้างทาง
โอ้
ก็มีแต่คนโง่บ่มีคนฉลาด เขาก็ตัดไม่ได้เรียน
ใช่
ทางสิไป เมืองยักษ์จากอันนี้ก็จะกัน
เห็นยัง
มหาสารคาม ไปที่ ต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างทางอยู่นี่อยู่อำเภอนี้ก็ เลยไป
ยโสธรบ่แม่นยโสธรบ่
บ่ใกล้แม่น้ำเนี่ยมันเป็นอ่างเงาๆเนี่ย น้ำเนี่ย แม่น้ำนี่
สี่
ซี
เงินสี่บ่ปู่
เขาตัดเบิดทุกอย่างต้น
เป็นน้ำซี่บ่
ต้นใหญ่พุ่งสัน
เป็นน้ำซี่
โอ้
กาฬสินธุ์กำลังตาม
ยน่าเสียวไว้คือ
ทางขยายถนน
ย่านเขางามครับเขาบ้านเขาก็ตั้งให้จักเท่าไรปีบ่เห็นมันหักใส่บ้านเขาตายเลยว่า
โอ้
มันหาว่าไปตัดขายสิเขาจะไปกินเขาซื้อเรากินก็ขี้ออกแล้วก็หมดเลยจับหมดทั้งสองอย่าง
ตัดขาย แม่น
มันบ่มีทุกข์คือ หรือว่ากรรมของผู้ที่อยู่ไปนาน มันเบิดบ่มีแนวสิกิน แต่ว่าผมมาสองมือนี่บ่เห็นนกบินผ่านนาเลยน้ำหนทางเป็นแค่ เป็นหยังมันจะบ่มีนก มันบ่มีมันอยู่แต่แรกมันเลย
แม่น
แต่ก่อนมาท่านปลูกอย่างมันแปลนไปได้แม่นบ่มันพวกมันเขาก็จะขึ้นมาใหม่อยู่
แม่น แม่น
พวกเคยทำอยู่ใครชั่ว พวกอยู่โกนนั่นที่มันบ่มีโกนที่อยู่มันบ่มีไม้ใหญ่เป็นโพง
เออ
เนี่ย พาลูกพาหลานบ่คิดว่าแต่ก่อนเขาสิเอาเห็นเอาหยังเฮ็ดบ้านอยู่บ่มี เขาสิเอาเหล็กมาเฮ็ดเขาก็บ่มีเงิน เขาสิเอาเรียกปูนเขาก็บ่มีเงินสิซื้อปูนเลย ไม่มันเขาเรียกเอาก็ได้แม่นบ่ บ่ คันบ่ให้ปลูกไม้ใหญ่ให้ปลูกไม้ไผ่นี่ยังดีอยู่ มาปลูกไม้ไผ่ บางที่เขาเห็นหน้าอยู่เมืองอินเดียผมว่ามีแต่ คนงานเขาที่พาเห็นหน้าเขาจะหาเลยผมบอก
เออ
แต่ตัวเขาไม่ได้เห็นเลยแต่ว่ามัน ประเทศอินเดียมัน มีสั่นกันนะ
เออ
อันเบิ่งในน้ำว่าสักทีเพิ่นเลย คนตัวสุดท้ายที่ห้องมันไปสูงอยู่ใจแม่นบ่
โต
น้ำจนเป็นอย่างนั้นถือเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เอามาผมหัว ยังมาล้างหน้าล้างตาอยู่
เออ
นี่มันแปลกพระที่เป็นลง ประเทศเนปาลมาไปเลย ต้นไม้บ่มีใบ ใบไม่ได้ไปยัง เอาไปเก็บไปเสียบใบนี่ห่อเป็นพ่วงเอาไปเสียบเพิ่มขาย เรียกกับเมียมาผูก ก็ปี10 ปีมันก็มีใบเลยใส่ไม่บ่ บ่ สั่งให้ปลูกก็ได้บังคับให้ปลูกก็ได้ ว้าย เดี๋ยวเป็นภูเขามีแต่ภูเขาหลวงมันมีใบไม้ ว่านี่ก็
มันเป็น
นะ
มัน
ว่าประเทศไหนไปเอาชาติไปให้เขาปลูก อังกฤษยุ่งไทย
แม่นอังกฤษบ่
ประเทศ เอาน้ำรัฐบาลเป็นสันนี่แม่
นั่น เพิ่งเย็นเลย
นี่ยัง
ตู้เย็นเลย
น้ำเพิง
เดี๋ยวน้ำเพิงไม่รู้ปูฉัน
บ่ฉัน
มันผสมสมไปผมฉัน
ฮะ
ผสมสม เขา
ผสม
เขาแช่สมเขาใส่น้ำแข็ง ผมเปิดน้ำเผิง
มันมีขวด
น้ำยังที่
ไ
ฮะ
อ้ตัวนี้น้ำยังอัน ปานะ
น้ำลิ้นจี่น้ำลิ้นจี่เจ้าค่ะปู่
ปนะ
อันนี้น้ำลิ้นจี่
ปนะน้ำม่วง
แก้ว
น้ำอันหมากลิ้นจี่เจ้าค่ะปู่
น้ำลิ้นจี่
แต่นี้ฮะ
เจ้าค่ะ
กองจะเทือ
อยู่ในกระติกของ
อ่า แม่ชีเป็นคนเฮ็ดเจ้าค่ะปู่
บ่มันเจ็ดเที่ยมาแล้วบ่มีกากเลย
เจ้าค่ะ
กองเจ็ดเทือ
เจ้าค่ะ
กาก
จักหน่วยนี่
คือพวกคุณจักผู้ดีว่าได้เฮ็ดสมเป็น
หนูบ่ได้ทำ แม่ชีเป็นคนทำเจ้าค่ะแม่ชี
ฮะ
เป็นเมซี่เฮ็ดสม
ทำ
แม่ที่ผู้เฮ็ด
เมซี่อยู่ปัจจุบันเฮ็ดไปก่อน
เจ้าค่ะ
มันจะเติมน้ำหลายๆเลยถ้ามันน้ำรัฐบาลเพื่อเอาเป็นรสชาติมันเด้อ
อืม
เป็นบ่ให้มีกาก
ผม
น้ำอัฐบาน อัฐะแปลว่าแปล ถ้าที่กองข้างเดียวเลยมันท่านละเพิ่นพับ พับผ่าแปดเทีย
ครับผม
กองที่เดียวเลย
แม่นแล้วเขาจะเฮ็ดซั่นแล้ว
เนี่ย เนี่ย
ทาง
ทำไมมาในกันเขาเห็นมาจากตลาดถ้าไปอ่านมันทางขวดนี่ มันเขาบอกว่า สูตรเข้มข้นมันไม่ติดกันไม่ได้เลยได้อยู่ อันนั้นเขาได้ของเขาหูละ
มันมีกาก
เนี่ย โอ้
ไม่สน หลวงปู่เป็น
หลวงปู่บ่ได้มาหลายปีแล้วเนาะเป็น
หัว
นานเลย
จะคือจะปี03พุ่น
สม
03
เออเขาจะมันเป็นอย่างนี้พระอะไรเลย ฮะ
หลายปี
โสม
นั่นคืออันหมักโสม
ไหน
หมักโสมดองโสม
หมักโสม
เคยไปเช่น
แล้วก็จะเป็น
เขาต้องไปเช่นเราไปเช่นวันที่
โสม
อันนี้ก็คือ
28ตัวนี้ผสมสมเนี่ยผม
ฮะ
ผสมใส่สม
สม
ผสมใช้โสม
ไอ้เพิ่นเอาน้ำ
สมอันหัวโสมแม่เจ้าค่ะปู่จากประเทศเกาหลีเจ้าค่ะปู่
เป็นหัวโสมแล้ว เอาน้ำเกลือใส่แล้วก็ได้เป็นแค่เดือนแล้ว
ดอง ประมาณ6 เดือนกว่าแหละเจ้าค่ะปู่
6 เดือนนี้ค่อยเอาออก
เอาโสมใส่หลายเลย ขวด
ดองจักหัวล่ะ
เป็น2 โลอัน2 โลหุ่นแม่เจ้าค่ะปู่
ปั้นทุกวันมันโสม
อันเพิ่น
ที่แช่
เอาแช่เลยผม
อยู่กับอะไรเนี่ยเราหมูจะก่อน
เป็นไง ให้หลวงปู่ลอง เป็นไง
เจ้าค่ะ อัน
โอ้มันหลาย
ลองเดี๋ยวเลย
ท่านทูตประเทศเกาหลีเพิ่นเอามาถวายปู่เจ้าค่ะ
ปู่สัน
โอ้โหมันได้อันนี้ได้
หวานบ่เหมือน
เฮ้ย
โอ้
ใส่
มันยังไม่หมดเลยอะไร
ใส่น้ำ
กาแฟผมผสมน้ำ
เอากาแฟ
ผสมน้ำ
กาแฟ
ก็จะมา
ไม่บอก
อ่า เอาไปเรื่อยเอาไป
เออผู้เจ้าค่ะเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำผึ้งผสม
เออมาถวายมัน
นี่
ไอ้ที่เพิ่นเฮ็ดอัน ไว้บ่ทันได้
เฮ็ด
เพิ่นสิถวายผู้ไปฉันวัดให้ เพิ่นดองอยู่8 เดือนมื้อน่ะ เพิ่นเฮ็ดอยู่8 เดือนพุ่น เอาหัวโสมลงแล้วก็เทน้ำผึ้งลง หมักไว้ แล้วก็กรอง8 เดือนนี่ก็เอามาของ เกาหลี หอมหอมโสมบ่ผม
หอมอยู่หอม
นานมาแล้ว
มันคือที่นี่
เอาจังหน่อยบ่ นี่ เอา
โอ้ มันเหมือนกันเลย เฮ้ย
สีสมสี
มันมียานี่เขาเรียกว่ายาว่าอะไรคน
มีอยู่ผม
ฮะ
มีอยู่
มีอยู่มีสันมีอยู่เรื่องของมันจำมัน มีฟ้าทะลายโจรเนี่ยแก้
มื้อเช้าก็เอาไปนำ เพิ่นลืมกัน อยู่ในกระเป๋า เป็นมื้อวาน เอาน้ำเย็นไหม ลองดู ดองหลายเดือนแล้วนี่ มีอีกหลายอยู่ เป็นมากันนะ
เพราะว่ามันงานมันอะไรอยู่กันอะไร มันว่าไปสวดมนต์มื้อแลงอยู่แม่น ไว้ ว่าไปเที่ยวมัน มึงนี่เป็นหยัง มันนอนมามันนี่เลย
เดี๋ยว
ทั้งมันก็ฮ้อนโพด
อยู่บนฮ้อนแล้วครับ
อันนี้มันใช้เพดานอยู่เลย
ครับ ที่ว่าเป็นฮ้อนอยู่ หลวงปู่ลอง
ให้ คันให้มันเย็นเติมนี่มันจะกั้นฝานี่บ่ให้ไอช่างเข้ามา
เออ
ให้มันมีแต่มัน
บ่ให้ไอออก
คือเอาฝากั้นไว้เลยฝายาง
เออ
แบบเขา มีหมวดกดนะ
เจ้า
ที่เขาเอามาติดที่วัด
แม่น
กดปั๊บที่มันเปิดเองมันเรื่อยๆ
เปิดเอง
ทำไม่ได้เปิดกับคนมันก็ไหลลงเองมัน
กันศาสตร์แบบ
เออกันสาด
หนาๆครับครับผม
เอามาติดเบิดสองฝั่ง
เออ
ถ้า ไอ้ข้างนอกมันเข้ามามันสิเย็นอยู่
เออ
ไม่เงียบ
โอ้เอาไปขึ้นรถเลย เอากระเป๋าสบายหลวงปู่ไปเอาขึ้นรถยังไม่อยู่
โอ้
เวลาหลวงปู่สิเดินทางให้หลวงปู่ใส่ลูกหลานเนี่ย เอาขึ้นรถไป เอาอีกบ่ เอาอีกบ่
บอกว่า เป็นอีกเก็บไว้
บ่ว่า ขนาดว่าเทียบเลย ใส่เลยทุกที่ เป็น อันนี้
อยู่นี่เย็นแรงเยอะผมนี่
เดี๋ยวเอามาให้หลวงปู่เบิ่งแน่เอามาพี่ให้หลวงปู่เบิ่ง เดี๋ยวให้เอาขึ้นรถเลย นี่ตั้งให้หลวงปู่เอามาตั้ง นี่เพิ่นดองสมเลยเด้ อันนี้อย่าให้พ่อ
ดองโสมแล้วมันจะ
ขวดนี่ถ้าขวดพลาสติก ถ้าเป็นขวดแก้วนี่ลมใส่นี่บ่ได้เลย
บ่ได้
ลมก็ค่อยแตก ไอ้ นี่โยมไปขอผม ขอน้ำเพิ่นนี่แหละ ขอแล้วเอาให้แล้วผมไปตั้งใกล้ๆเจ้าของนี่ มันเวลาสิกราบมันเวลาใดมือผมไปกลัว
แต่ก็
ลมแปรเรื่อง
แตกเลย
มันได้จักหน่อยเด้ มันแดกน้ำไหลซะเลยเบิดเนื้อ
เอามานี่
ขึ้นรถ
อย่า
ให้มันลงใส่นี่เด้อ
อย่าแตกใส่รถ อันนี้เพิ่น
เฮ้ย บอกหมายเด้อ
เก็บดี
ไอ้น้ำเพิ่นเพิ่นผสมกัน
โสมครับ
โสม
ครับผม
ให้เก็บดีๆ
เอาไว้คนละที่ไม่ได้
ครับผม
ไม้ที่อยู่ใน เรียนแล้ว อยากฝนตกดีว่าผมบ้านหลวงปู่นะ ฝนใหญ่ตก เที่ยว
เขาก็ได้ข่าวว่าตกมือ ผมมาเนี่ยมือแรก
โอ้
อาหารมาบ่ตก
มันก็น่าตกว่าง บ่แห้งแต่
โอ้ยจนต้นไม้อยู่ในวัดตายเลย
โอ้
แล้วก็อยู่ วัดอาจารย์พโมกันมันก็ตายที่กัน
โอ้
รู้เลยว่ามันขาดกันมากตั้งแต่ปีตั้งแต่เดือน 10 เดือน 11 ฝนบ่เที่ยว
ใส่ผักสมหัว
แล้วมาแถวนี้
อ๋อครับ
นี่ใบไม้เขียว
โอ้
ผมก็ได้ตก
นี่ใบไม้เขียวก็มีปัญญาเขียว
โอ้
ว่าอันนี้แห้งกันนั่นเอง
เอาไปดองต่อ